สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการแนะนำการใช้งานเจ้าตัว Timer Weekly ตัวนี้นะฮะ เรามาดูนะครับ ตัวนี้ มันมีฟังก์ชันพิเศษอะไรบ้าง ตัวนี้จะตั้งเวลาได้ 16 รอบนะครับ ประมาณ 16 รอบ ของการทำงานนะครับ วันหนึ่งจะปิดเปิดได้ 16 ครั้งนะฮะ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ ใช้กระแสได้พระพุทธได้สูงสมควรนะ เรามาดูเริ่มเมนูแรกเมนูตรงนี้นะ C นะฮะตัวนี้นะแรกจุดเล็กๆเนี่ย จุดนี้มันต้องใช้อะไรปลายน้ำแหลมหรือว่าปากกานะจิ้มเข้าไปนะ ถ้าเราจิ้มตัวนี้ปุ๊บนะครับไอตัวข้อมูลในการตั้งเวลาตั้งวัน ที่เป็นเวลามาตรฐานปกตินะฮะมันจะหายไปกลายเป็นศูนย์เลยนะครับ แล้วก็โปรแกรมที่อยู่ข้างในที่ตั้งไว้ทั้งหมดเนี่ยจะถูกล้างเกลี้ยงเลย นะ เรามาดูเริ่มต้นนะครับสมมติว่าเรา เคลียร์แล้วก็ได้ครับเคลียร์เลยนะฮะฟึบ เห็นไหมฮะ มันจะศูนย์เห็นไหมครับเริ่มศูนย์ใหม่หมดเลย แล้วถ้าเกิดเรากดในดูในโปรแกรมนะฮะมันจะไม่มีอะไรเลยนะครับโปรแกรมไม่มีการตั้งนะครับ มันจะตั้งได้นะฮะ5เห็นไหม6 7 8ฮะ9 10 11 on off on off ปิดเปิดปิดเปิดฮะจะให้ปิดแล้วก็เปิด 16 ครั้งต่อวันใช่ไหมครับ ตัวนี้นะ ส่วน ตัวนี้ตัวนี้ก่อนนะฮะ ตัวนี้ไหนๆก็ตัวนี้แล้วตัวนี้เลยก็ได้ CFR ก็คือเป็นการสมมติว่าเราตั้งไว้ ตรงนี้นะครับ เหมือน on ที่เวลาตี 1สมมุตินะครับ ผมสั่งปิดที่ เวลา ตี 2สมมตินะ แต่พอดีเอ้ย พอตั้งเสร็จแล้วเนี่ยจิ้มเข้าไปอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็จะเซฟอัตโนมัติให้เราเลยนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเกิดกดผิดหรือยังไงเนี่ยเราต้องการแก้เนี่ยหรือว่าต้องการลบ ถ้าแก้แล้วก็เพิ่มไปได้เลยครับแต่ว่าต้องการลบทิ้งคือไม่เอาไม่ต้องการตั้ง ก็กดตัวนี้ครับเนี่ยมันเป็นการไม่ได้ตั้งนะไม่ได้ตั้งนะฮะ อันนี้ก็กดกลับเมนูหลักเดี๋ยวดูนะอันนี้เห็นไหม มันตั้งเมื่อกี้นี้เราก็กด C ทับ R นะเคลียร์เพราะฉะนั้น เวลาใช้งานระมัดระวังนิดนึงนะอันนี้ผมต้องบอกก่อนแล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเกิดเผลอนะฮะ ไปกดตัวนี้เสร็จแล้วอยู่ดีไปกดตัวนี้เฮ้ยทีนี้ไอ้ที่ตั้งกันมันหายไปเลยนะครับถูกไหมฮะ พยายามถ้าตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราพยายาม อย่าไปกดตรงนี้ถ้าไม่มั่นใจอย่าไปจดตรงนี้นะครับตัวนี้อย่าไปกด เรายุ่งแค่ นี่ตัวนี้ 4-5 ปุ่มเนี้ยพอครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวการเริ่มต้นการตั้งเวลานะฮะ เมื่อกี้ ล้างหมดแล้วไม่มีอะไรทีนี้เรามาเริ่มต้น ตอนนี้เห็นครับเวลามันจะกลายเป็น0นะฮะ ผมตั้งเวลาถ้าวันนี้วันสมมุติว่า วันนี้เป็นวันพุธนะครับเรากดตัวนี้ครับ ค้างไว้นะตัวนี้ตัวรูปนาฬิกาเนี่ยฮะค้างไว้เสร็จแล้วก็กด D ฮะ D บวก D บวกคือ day นะครับเมื่อกี้มันไม่ยื่นมันอยู่วันจันทร์มันเลื่อนวันอังคารพุธพฤหัส ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารสมมติวันนี้มันเป็นวันพุธเราก็กดวันพุธนะมันจะขึ้นสีดำ มันจะขึ้นเข้มๆตัวที่ตัวอักษรตัวนั้นนะถ้าใช่แล้วเราก็ปล่อยมือ มันก็เซฟไปละ ต่อไปเราต้องการตั้ง เจ้าตัว ชั่วโมงครับที่เป็นเวลามาตรฐาน สมมติตอนนี้เวลานะมาดูก่อน 23.52 นะ23มาถ้าจิ้มอย่างเงี้ยมันจะช้าเห็นไหมเพราะมันอยู่ไกลใช่ไหมตัวเลขมันยิงถึง24อ่ะหรือถึงไม่ใช่ครับถึง23แล้วก็0เนาะ อันนั้นเราก็กดแช่ไว้เลยก็ได้ครับกดตัวเนี้ยค้างไว้รูปนาฬิกาเนี่ยค้างไว้แล้วกดตัวเนี้ย แช่แล้วก็ได้มันก็จะวิ่งไปครับมันก็จะทำให้เรา เร็วขึ้นนะครับนั้นถึงนี้เราก็ค่อยๆกดทีละเม็ดก็ได้ ทีละครั้ง23นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปดูที่จุด53เนาะ53เดี๋ยวผมก็กดกว่าจะไปถึงน่าจะ54แล้วอันนี้มันไกลไหมครับเรากดแช่ไว้แต่ถ้ากดเนี่ยมันกดทีละขึ้นทีละตัวเลขครับ ขึ้นทีละหนึ่งนับทีละหนึ่งแล้วเรากดแช่มันก็จะวิ่งเร็วขึ้น มันอยู่ไกลฮะ แล้วก็กดงี้จะเร็วกว่านะถ้าตัวเลขมันอยู่ไกลๆที่เราต้องการ54นะอุ้ย55เกินละ กัน ไม่เป็นไรนะ55ก็55เดี๋ยวปรับเป็น54ก็ได้ จะได้ใกล้เคียงของจริง โอเคเสร็จแล้วก็ปล่อยมือ โอเคละทีนี้ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการเลือกตั้งโปรแกรมนะฮะ เรากด P หนึ่งครั้งมันจะถามว่า ครั้งที่หนึ่งเนี่ย ครั้งที่หนึ่งเนี่ย เปิดกี่โมงเราสมมติเมื่อกี้ 23.45 ใช่ไหม ผมจะเอาสัก 23.46 แล้วกันนะ ไม่ใช่เมื่อกี้45 44ใช่น่าจะสัก46 23นะฮะ21 2 23 23 จุด 23อ๋อ.5เนาะ 23.5 55สัก57แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมตั้งไว้57 57นะผมตั้งเวลาแล้วก็ พอเราปล่อยมือนะครับมันก็ save อัตโนมัตินะ off นะครับครั้งที่1เนี่ย off กี่โมงนะครับเมื่อกี้ 23.57 นะผมจะ off ที่ 23.58 นะ เป็นการทดสอบให้ดู 23.58 เรากด นาที ได้ละครับแต่แล้วก็ นะ อันต่อไปเรายังไม่ได้ตั้งอะไรก็ปล่อยไปครับถ้าเราตั้งก็ตั้งไปนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับตอนนี้มัน555นะเมื่อกี้เราตั้ง57ใช่ไหมครับทีนี้ผมบอกต่อนิดนึงถ้าสมมุติตรงนี้ครับมันจะ manual ได้ถ้าเราจะ manual เรากดได้เลยครับเนี่ยมันจะออกได้เลย นี่แสดงว่า output เนี่ย ทำงานค้างไว้ครับไม่ใช่ว่าเราจะไปเปิด หลอดไฟเปิดพัดลมแล้วหรือว่าแอร์แล้วก็เปิดได้อะไรเงี้ยนี่มันทำงานค้าง ถ้าเราต้องการให้มันมา auto นะครับตามที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ เราจะต้อง กดมา off ก่อนนะครับนี่เห็นไหม off ก่อนนะครับมา off ก่อนเสมอนะแล้วจะถึงจะ มาที่ auto มันถึงจะทำงาน auto นะ แต่ถ้าเรา on เสร็จแล้วมา auto อย่างนี้ไม่ได้นะครับมันจะ on ค้างนะครับเราต้อง off ก่อนนะครับแล้วก็ auto เดี๋ยวดูครับ ถ้าเรากดถูกเนี่ยเมื่อกี้เราตั้งไว้57ไม่ทำงานนะครับ เราจะปิด58เห็นไหมครับทำงานละ ใกล้แล้วครับเหลืออีกสัก15 วินะ ครับรออีกนิดนึง มันก็จะตั้งปิดตามเวลาที่เรากำหนดไว้ จะปิดแล้วครับเห็นไหม โอเค นี้อย่าลืมนะครับ ตรงเนี้ยเวลาเรา manual ไปแล้ว สมมติเราทดสอบระบบนะว่าเอ้ยเราต่อโหลดถูกต้องไหมเราก็กด test หรืออะไรเงี้ยหรือว่าบางวันเราไม่ต้องการให้ auto ครับเราต้องการใช้เลยไม่ต้องรอ auto อย่างเงี้ยเราก็เปิดนะทีนี้ พอเปิดเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเรากลับมาครับกดหนึ่งครั้งเห็นไหมกลับ auto อย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับ มันจะ on ค้างเห็นไหมครับ เอามัน on ค้างอยู่นะ อย่างนี้แสดงมัน auto ไม่ได้นะครับเนี่ย เราต้องกลับมา off ก่อนเสมอนะครับ off เห็นไหมไฟดับนะฮะแล้วขึ้น off แล้วกดครั้งหนึ่งนี่ครับนี่มันถึงจะ auto นะ อันนี้อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยทำไมกด auto แล้วมันทำงานค้างไม่ได้นะครับ เวลาเรากด on เสร็จแล้วต้องกลับมา off แล้วก็ถึงจะมา auto นะครับ เวลามันกดมันจะวนอย่างเงี้ยครับ auto เสร็จใช่ไหมฮะ auto แล้วมันจะไป on มันไม่ใช่ on เสร็จแล้วมา off นะ มันจะถอยหลังกลับมาครับย้อนถอยกลับมาเห็นไหมเนี่ยระบบมันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ off มันถึงมา auto วนไปวนกลับ เป็นลูกศรวนขึ้นลง นะตัวเนี้ย มันระบบก็สร้างมานะครับ ว่าตัวเนี้ยมันสามารถ on manual ได้ แล้วก็ auto ได้ แล้วก็สามารถปิดการใช้งานได้ สมมติเราไม่อยากใช้งาน แล้วก็ ทำการปิดด้วยเลยก็ได้ อย่างเงี้ย ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าถ้าเราจะ ไป auto นะครับ จะต้องให้ off ก่อนแล้วถึงจะกด นี่มันถึงจะ auto ตามที่ตั้งไว้นะ นี่นะครับ อันนี้จะลืมนะถ้าจะไป auto ต้องอย่างนี้ต้อง off ก่อนเท่านั้นถึงจะไป auto ทีนี้ต่อไปนะครับ การตั้งโปรแกรมเนี่ยมันสามารถเลือกวันได้นะฮะเลือกวันได้ดูนะครับ เมื่อกี้ผมเข้ามาที่โปรแกรมนะ รอบที่หนึ่งเนี่ยผมตั้งที่ 23.57 ใช่ไหมครับ ผม on ทุกวันเห็นไหมตัวหนังสือสีดำมันขึ้นที่ วันจันทร์เห็นไหมครับ เห็นมันขึ้นที่วันจันทร์ เนี่ยมันขึ้นที่วันจันทร์ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เลย ขึ้นหมดเลยฮะ ทีนี้เราต้องการให้ทำวันไหนนะครับ เราก็สามารถกดเลือกวันได้ โดยกดที่ตัว D บวกนี่แหละครับ เนี่ยตอนนี้แต่ว่าเราต้องเข้าไปแอบเนี่ยถ้าเกิดเรา1นาทีนะครับ มันเกิด1นาทีเนี่ย1นาที ถ้าเราไม่กดเนี่ยมันจะกลับไปหน้าจอหลักคือนาฬิกา ไม่กดอะไรเลยมันจะกลับไปหน้านี้นะเราก็กดกลับ มาตั้งตรงนี้ นะไม่ต้องตกใจ ทีนี้เราก็กดเลือกวันเห็นไหมครับ นี่วันจันทร์เห็นไหมครับ วันจันทร์อย่างเดียว วันอังคารนะวันอังคารเฉพาะวันอังคารก็ได้ เฉพาะวันพุธก็ได้ หรือจะเลือกวันใดวันหนึ่งก็ได้มันจะเป็นตั้งทุกวันปกติมันจะตั้งทุกวันมาก่อนให้เรานะฮะ ติด หรือนี่นะ จันทร์พุธศุกร์ ทำกันได้อีกนะครับ สามารถตั้งได้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อังคารพฤหัสเสาร์ อีกครั้งหนึ่งเป็นเสาร์กับอาทิตย์นะครับ กดครั้งหนึ่งเป็นจันทร์อังคารพุธ กดครั้งหนึ่งเป็น พฤหัสศุกร์เสาร์นะกดครั้งหนึ่ง เป็นอันนี้เลยจันทร์ถึงศุกร์นะ จันทร์ถึงเสาร์กดครั้งหนึ่งเห็นไหมครับคือทำงานทุกวัน โอเคไหมครับเราจะเลือก แบบไหนก็ได้นะฮะ ขึ้นอยู่กับเราเลือกนะครับก็ค่อนข้าง ใช้งานได้ยืดหยุ่นดีนะครับก็ค่อนข้างที่จะครบครันในการทำงาน ก็ช่องที่เหลือก็จะเหมือนกันนะครับว่า off ก็เหมือนกันแล้วก็สามารถ ไปเลือกได้นะครับตรงนี้เดี๋ยวกดดีบอกว่าจะเลือกปิดวันไหนได้เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็เป็นการทำงาน ส่วนก็ อันอื่นๆก็ตั้งเหมือนกันนะคงไม่ยากนะฮะเนี่ยชั้นที่2เราก็ตั้งไปตามที่ต้องการว่าวันหนึ่งจะให้เปิดปิดกี่รอบก็ได้นะ ได้16รอบการทำงาน ครับ โอเค แล้วก็กดไป15นะ16นะได้16ครั้งต่อวันนะ16รอบการทำงาน ก็ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับกับเพื่อนสมาชิกที่ได้ใช้ timer รุ่นนี้อยู่นะฮะ ก็ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ